สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ ของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ ในหน้า 43 โจทย์เขาบอกว่าให้วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน ตามรูปภาพที่เขากำหนดมาเห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมีตัวเลขจำนวนอยู่ข้างล่าง ให้เราวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ถูกต้องตามรูปภาพนะคะ มาดูรูปแรก รูปแรกเขาให้เต่าทองมากี่ตัว 1 2 3 4 วงกลมที่เลข 4 เลยค่ะ แค่นี้เอง ทำเหมือนกันทุกรูปเลย รูปที่2เขาให้กบมา 1 2 3 4 5 6 7 8 วงกลมที่เลขอะไรคะ เลข 8 ค่ะ รูปที่3 เขาให้ตัวอะไรมา นับเลย มีกี่ตัว มี6ตัว วงกลมที่เลข 6 ค่ะ รูปที่4 ปลากาดเขาให้มากี่ตัวคะ 5 ตัว วงกลมที่เลข 5 รูปต่อไปเขาให้ ตัวตั๊กแตนมา ตั๊กแตนมีกี่ตัว 9 ตัว วงกลมที่เลข 9 ถูกต้อง รูปต่อไปเขาให้วัวมากี่ตัวคะ 3 ตัว วงกลมเลข 3 รูปนี้เขาให้หนอนมาทั้งหมด 10 ตัว วงกลมเลข 10 เดี๋ยวเรามาดูรูปสุดท้ายนะคะ ว่าเราจะวงกลมเลขอะไร รูปสุดท้ายเขาให้ มาทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 วงกลมเลข 7 ถูกต้อง เสร็จแล้วหน้า 43 ให้เราวงกลม ตัวเลขให้ตรงกับจำนวนรูปที่เขากำหนดให้แค่นี้เอง เดี๋ยวพบกันใหม่ในคณิตศาสตร์หน้าอื่นนะคะ สำหรับวันนี้ครูลูกเกดก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย